สวัสดีทุกคนด้วยนะครับคลิปสรุปข่าวประจำวันที่ สิบเจ็ด เดือน สี่ ปี สองห้าหกหก ขอละหนึ่งไลค์หนึ่งการกดติดตาม คนละหนึ่งคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างนี่เหมือนเช่นเดิมว่าคิดเห็นประการใดกับข่าวในวันนี้ วันนี้จะเป็นประกาศผลสอบนะครับ ที่แมนยูพบกับฟอเรสนะฮะ ดูว่าแต่ละคนในมุมมองผมนะ ให้คะแนนเท่าไหร่ แต่ว่า Man of the Match เนี่ย ผมให้ไม่ตรงกับ Official Man of the Match ทาง Official เนี่ย เป็นบรูโน่แฟร์นัน แต่ของผมไม่ได้ให้บรูโน่แฟร์นันนะครับ แล้วก็คะแนนค่อนข้างต่างนะ เดี๋ยววันนี้มาฟังกันว่าผมให้คะแนนแต่ละคนเท่าไหร่ แล้วก็จะมีเรื่องของบทสัมภาษณ์หลังจบเกมนะครับ เอริกเทนฮากพูดถึงประเด็นต่างๆ โดยเทนฮากนะครับมีการพูดถึงอันโตนี่แล้วก็ล็อบเบนสองคนนี้มีวิธีการแล้วก็สไตล์การเล่นเหมือนกัน จังหวะการตัดเข้าในแล้วก็ปั่นโค้งๆด้วยซ้าย แต่ว่าประสิทธิภาพแล้วก็ความฉมังเนี่ยของเท้าซ้ายอันโตนี่ยังห่างจากร็อบเบนเยอะอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับว่าเทนฮากพูดว่าอย่างไรนะฮะ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอบคุณยอดการ donate จากในไลฟ์สดหลังเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาด้วยนะครับ เรามาประกาศผลสอบกันเลยดีกว่านะครับ ให้คะแนนนะฮะ วันนี้แมนยูไนเต็ดทำได้ตามเป้า บุกไปเอาชนะฟอเรสนะครับ ถึงซิตี้กราวนะแหมปีนี้นี่เจอฟอเรสเก็บ clean sheet ได้หมดเลยยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ไม่ว่าจะรายการไหนก็ตามนะ เอาตรงๆ ถ้าเกิดชนะไม่ได้เนี่ย น่าผิดหวังเพราะว่า Nottingham Forest ตัวเจ็บเพียบเลยนะครับ เกือบสิบคนน่ะอาการบาดเจ็บเยอะแยะมากมาย ฟอร์มการเล่นก็ไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ใช่ไม่ค่อยดีต้องบอกว่าไม่ดีนะ ตอนนี้ก็ไร้ชัยในลีกหลังจบเกมนี้ สิบ นัดแล้วนะครับ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะฮะแหมสุ่มเสี่ยงที่จะตกชั้นซะเหลือเกิน ในช่วงซัมเมอร์ลงทุนไปเยอะมาก แต่แบบซื้อตัวมันดูซื้อแบบเน้นปริมาณนะนะ ในขณะที่แมนยูไนเต็ดนะครับ เก็บ สาม แต้มสำคัญขึ้นอันดับที่ สาม นะครับ ตอนนี้ก็มี ห้าสิบเก้า คะแนน และเดี๋ยวมีเกมกับท็อตแนมฮอสเปอร์นะ เป็นโปรแกรมในลีก แล้วเดี๋ยวปลายเดือนเจอกับแอสตันวิลล่านะครับ ซึ่งถือว่าเป็น สองคู่แข่งแย่งพื้นที่โควต้าบอลยุโรป เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ เพราะเดี๋ยวมียูโรปาลีกนะ ที่ต้องชี้ชะตากับเซบีย่าแล้วก็เอฟเอคัพรอบรองที่ต้องเจอกับไบรตันโหปวดหัวเลย ผมเห็นแม็กอลิเตอร์กับไคเซโดแม่งเล่น โดยเฉพาะแม็กอลิเตอร์เนี่ย sense บอลดีมากเลยนะ sense บอลดีมากแล้วก็ค่อนข้างเป็นห่วงกังวลนะ ต้องรับมือกับคาโอรุมิโตมะ แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ วันนี้ดาบิดเดคีอานะครับ รักษา clean sheet ได้นะ เป็นเกมที่ สิบสี่ ก็ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ผมให้ เจ็ด คะแนนนะสำหรับดาบิดเดคีอานะครับ วันนี้ดีมากๆ วิกตอร์ลินเดเลิฟ เอาไป เก้าจุดห้า ครับ โอ้โห นี่เป็นครั้งแรกเลยนะมึงเนี่ยที่ผมให้ลินเดเลิฟคะแนนเยอะขนาดนี้ ผมประทับใจมากเลยอ่ะ ผมขอลินเดเลิฟร่างนี้ยาวๆได้ไหมอ่ะ คือโอเคการจ่ายบอลในลักษณะแทงเหมือนลูกสนุกอ่ะ แทงแบบขึ้นหน้าเนี่ยมันคงไม่เนียนกริบเท่าลิช่าหรอก การตั้งเกมของแมนยูเนี่ยจากข้างหลังแดนหนึ่งเนี่ยลิช่าสำคัญมากๆเลยนะครับ วารานจะได้เรื่องของการสั่งการ organize แล้วก็การซ้อนแต่ลิช่าเนี่ย โอ้โห โคตรเถื่อนนะครับ แต่วันนี้ลินเดเลิฟอ่ะพอจะทดแทนได้นะ แล้วผมขอฟอร์มแบบนี้แบบกูกราบแหละลินเดเลิฟนะพี่เลิฟ เฮ้ยถ้ามึงเล่นได้แบบเนี้ย เผลอๆปีหน้าจะได้อยู่ต่อนุ้ยพี่เลิฟ เอาหน่อยนะช่วงนี้ให้ไป เก้าจุดห้า เลยนะ โอ้โหวันไหนที่แบบชนะแล้วก็ผลงานดีนี่เห็นไหมผมปล่อยเกรดกระจาย แฮร์รี่แม็กควายนะครับผมให้เจ็ดนะแม็กควาย ถือว่าครึ่งหลังทำได้ดีมากนะครับ เล่นได้นิ่งขึ้นนะ แต่ช่วง ยี่สิบ นาทีแรกนี่โอ้โหคอนเทนต์บานเลยคอนเทนต์เพียบ แต่พอผ่านมาได้ก็โอเค ถือว่าประคองตัวนะครับแม็กควาย เดียโก้ดาโลนะครับผมให้ แปดจุดห้า ดาโลวันนี้ประตูสำคัญมาก แต่ถามว่าภาพรวมเนี่ย เอาแบบภาพรวมเล่นดีขนาดนั้นไหมไม่นะครับแหมเออท่านผู้ชมพูดถึงเดียโก้ดาโลเนี่ย คุณลองสังเกตดูนะ พอเวลาจะยิงหรือว่าจะเปิด ด้วยเท้าขวาเนี่ยล้นตลอดเลย แต่พอเป็นเท้าซ้ายเฮ้ยน้ำหนักมันได้ว่ะ งงงงกับมันเหมือนกันผมผมไม่เข้าใจกับมันเหมือนกันนะเดียโก้ดาโลเนี่ยแต่วันนี้ประตูสำคัญมากให้ แปดจุดห้า วาบิซาก้านะครับผมให้ เจ็ดจุดห้า นะไม่มีข้อผิดพลาดนะครับยกเว้นไปบล็อกลูกยิงอันโตนี่ท้ายเกมอย่างเดียว ส่วนที่เหลือนี่ก็ยังถือว่า ทำได้ดีนะครับบัมบิซาก้านะอยู่ไปยาวๆเลยครับช่วงนี้ช่วยกันแบกหน่อย บูโน่แฟร์นันนะครับวันนี้ผมให้ แปดจุดห้า นะขาดอย่างเดียวเรื่องของประตูส่วนที่เหลือ ดีหมดเหมือนเดิมนะครับนาบานี่แหมไปคุมกำเนิดซะแล้วคริสเตียนอีริกเซนนะครับผมให้ เก้าจุดห้า นะคะแนนเท่ากับพี่เลิฟแต่ผมเลือกอีริกเซนเป็น Man of the Match สภาพร่างกายนี่ยังไม่ฟิตเต็มร้อยเลยแต่ว่าวิ่งได้ขนาดนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับอีริกเซน การเล่นเกมรับการเล่นเกมรุกการสร้างสรรค์เกมการจ่ายบอลออกบอลสั้นยาวซ้ายขวาเป๊ะ เฉียบ คาเซมิโร่นะครับผมให้แปดนะ คาเซมิโร่ผมให้แปดนะครับ ก็ เรื่องที่เราคุยกันไปในไลฟ์อ่ะไอจังหวะการเข้าสกัด ซึ่งปกติบางจังหวะเขาจะสกัดเขาจะตัดเกมอ่ะ ผมก็ค่อนข้างกังวลว่ามันอาจจะแบบยังยังฝังไว้ในใจนะแต่ว่าผมเชื่อว่าคาเซมิโร่ผ่านไปได้นะครับ เชื่อว่าคาเซมิโร่ผ่านไปได้ เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวก็ดีขึ้นเองแหละอย่างว่าแหละคนแม่งไอ้เหี้ยโดนใบแดงสองใบอ่ะคนแม่งเล่นบอลมาโดยตลอดอาชีพไม่เคยโดนแดงตรงนะแล้วมาโดนแดงตรงสองใบเนี่ยโอ้โหติดติดกันในซีซั่นเดียวเนี่ยเป็นใครใครไม่แหยงไม่หลอนก็ พิลึกอะสุดท้ายเขาก็คือมนุษย์คนหนึ่งถูกไหม นะครับก็ให้ไปแปดนะ อันโตนี่นะ วันนี้ผมให้ ผมให้ เก้าจุดห้า เลยยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งนะครับ ให้ เก้าจุดห้า ไปสามคนแต่ให้ Man of the Match เป็นอีริกเซนอันโตอันโตนี่ต้องให้จริงๆต้องให้ เก้าจุดห้า จริงๆยิงหนึ่งจ่ายหนึ่ง มีผลกระทบ Impact ต่อทีมอย่างมากเรื่องของ การจบสกอร์นะครับ ยิงเข้าไปแล้วก็ เป็นคนแอสซิสต์ให้กับดาลอตเนี่ยหลุดเข้าไปยิงนะยอดเยี่ยมมากเจดอนซานโชนะครับวันนี้ผมให้เจ็ด คะแนนก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ว่าภาพรวมเนี่ยก็ยังไม่ได้อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีมากขนาดนั้นนะครับสำหรับซานโชนะช่วงนี้ที่แรดฟอร์ดกานาโชมาอยู่ก็ต้องใช้ซานโชนี่แหละ เพราะถ้าเกิดไม่ใช้ซานโชก็อย่างที่คุยกันเมื่อกี้เหมือนกันแม่งเป็นอีลังกาแล้วนะผมขอเลือกซานโชแล้วกันอ่าเลือกซานโชก่อนอีลังกาแล้วกัน แต่ก็ต้องเร่งฟอร์มเพราะถ้าเกิดแรดฟอร์ดกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยซานโชสำรองแน่นะครับ ออโทนี่มาซิยาวผมให้ เจ็ดจุดห้า นะท่านผอ.โรงพยาบาลมีส่วนร่วมกับประตูแรกแล้วก็การเก็บบอลอะไรต่างๆโอ้โห มาซิยาวสเต็ปเท้าแม่งแย่งยากมากนะแม่งครองบอลดีมากชอบเทนฮากนี่ชอบมากเลย ชอบจริงๆเลยนักเตะสไตล์แบบมาซิยาวเนี่ย จบสกอร์ได้แอสซิสต์ได้ครองบอลเหนียวแน่นสร้างสรรค์ลงมาเล่นร่วมกับตรงกลางได้ชอบ มาซิยาวกูบอกเลยนะถ้าแบบร่างกายมึงดีๆนะ มึงเป็น top league ได้แบบสบายเอ้ยร่างกายดีอย่างเดียวไม่พอใจต้องเอาด้วย เออมันต้องแบบเอาทุกนัดอะ ถ้าวันไหนไม่เอาก็เฉื่อยอะ โอ้ถ้ามึงปรับสองเรื่องนี้ได้นะโอ้โหมึงเป็น top league แบบสบายอะ skill basic อะไรต่างๆมึงดีกว่าแรดฟอร์ดด้วยซ้ำจริงๆแรดฟอร์ดมันดีกว่ามึงคือเรื่องอะไร อ่ะเรื่องของใจแน่ๆแหละนะครับพละกำลังความเร็วส่วนอย่างอื่นเนี่ยมาซิยาวอะถ้าเอามาเทียบกันอะแม่งเหนือกว่าแรดฟอร์ดด้วยซ้ำนะอันนี้ไม่ใช่แบบเรามัน nerf แรดฟอร์ดนะเว้ยแต่ถ้าคนดูมาซิยาวจริงๆมาตลอดเนี่ย พอสังเกตได้ว่ามาซิยาวแม่งแย่งยากนะครับการเล่นเท้าซ้ายเท้าขวาการจบสกอร์แม่งยิงคมชิบหายไวป่วง การเล่นเป็นทีมด้วยครับ give and go อ่ะ แม่งใครก็หยุดมึงยาก ถ้าไม่ใช่ตัวเองนะ เฟสนะครับเอาไป หกจุดห้า วาเวคอร์ส เอาไป หกจุดห้า กลับมาที่เนื้อหาของคลิปนี้นะครับ นี่เป็นสถิติจากออปต้า แมนยูไนเต็ดเมื่อลงเล่นโดยมีคาเซมิโร่ อีริกเซน บูโน่ แฟร์นันด์ สามคนนี้ พร้อมกันเป็นตัวจริงในทุกรายการ สิบเจ็ด เกม ชนะ สิบห้า แล้วก็แพ้ ศูนย์ แสดงว่าเสมอ สอง โอเค สิบเจ็ด เกม ชนะ สิบห้า เสมอ สอง แล้วก็แพ้ ศูนย์ มากันที่บทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากนะครับ กล่าวผ่านทางสกายสปอร์ตหลังจบเกม เทนฮากพูดถึงประเด็นต่างๆ อย่างแรกสุดเลยนะครับ เทนฮากมองว่าเราสมควรเป็นผู้ชนะแล้ว เราโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งนะ แล้วผมมองว่าเราคู่ควรกับ สาม แต้มในวันนี้ กับชัยชนะในวันนี้แล้ว คำวิจารณ์อย่างเดียวของเราอ่ะ คือเราควรยิงสกอร์ให้มันมากกว่า สอง ลูก มันควรจะเป็น สามศูนย์ หรือว่า สี่ศูนย์ ซะด้วยซ้ำ เราพลาดโอกาสทองไปมากมาย เราต้องการทำประตูอยู่เสมอ เราต้องการปิดเกมตั้งแต่แรกเลย คุณสร้างสรรค์โอกาสได้ไม่มากมายนักหรอกในเกมใหญ่ๆ ดังนั้นคุณต้องทำประตูจากโอกาสที่มีอยู่ให้ได้ แล้วก็เทนฮากนะครับกล่าวชื่นชมมาซิยาว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ดีมากๆ อย่างน่าเหลือเชื่อเลยแหละ เขาสามารถลงมาทำเกม ลงมาเชื่อมเกม พักบอล จังหวะบีบ pressing ก็ทำได้ดี รวมไปถึงการจบสกอร์ได้ โอ้โห ก็มีคำถามของนักข่าวนะครับ ก่อนเกมว่าคุณมองถึงอนาคตของมาซิยาอย่างไร เขาจะอยู่ในแผนการทำทีมของคุณในซีซั่นหน้าไหม เทนฮากก็ตอบว่า ในความคิดของผมอ่ะ ใช่ เขาจะอยู่กับเราต่อในซีซั่นหน้า คือผมอ่ะอยากให้เขาได้อยู่ต่อนะ อยากให้เขาลงสนามอย่างสม่ำเสมอ เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม มีคุณสมบัติในการเล่นฟุตบอลระดับสูง ตามที่ผมต้องการ เมื่อเขาฟิตเนี่ย คุณจะสังเกตเห็นได้เลยว่าทีมของเราจะเล่นได้ดีมากขึ้น ผมคิดว่าเขาอ่ะสามารถเล่นได้หมดเลยนะ ในบรรดา เอ่อ ตำแหน่งเกมรุก สำหรับผมแล้วอ่ะเขาอ่ะ เป็นกองหน้าตัวเป้าดีที่สุด และเขาสามารถเล่นริมเส้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน เอริกเทนฮากกล่าว และเทนฮากนะครับก็ได้พูดถึงแม็กควายโดยมองว่าแม็กควายเนี่ยต้องยืนเซนเตอร์ทางฝั่งขวา เทนฮากบอกว่า ก็จากการที่คุณขาดลิชากับวารานไปทำให้ ลินเดเลิฟกับแม็กควายได้มีโอกาสจับคู่กันในวันนี้ คุณมีแม็กควายอยู่ทางฝั่งขวา ลินเดเลิฟอยู่ทางฝั่งซ้าย ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราอ่ะจะได้เห็นพวกเขาทั้งคู่ยืนสลับฝั่งกันแทบตลอด แต่นั่นไม่ใช่กับยุคของผม ที่แม็กควายต้องมายืนทางฝั่งซ้าย ผมมองว่าถ้าเกิดเขาเล่นฝั่งซ้ายเนี่ยมันยากสำหรับเขาในการป้องกันพื้นที่ด้านกว้างโดยเท้าซ้าย ผมคิดว่าเขามีความสามารถมากกว่าทำได้ดีมากกว่า เมื่อเล่นทางฝั่งขวา และรวมไปถึงการจ่ายบอลด้วย คือหันหน้าไปปุ๊บจ่ายบอลด้วยขวาให้กับแบ็คขวาทันที แต่ถ้าเกิดอยู่ทางฝั่งซ้ายเนี่ยหันหน้าไปปุ๊บต้องจ่ายบอลด้วยซ้ายให้กับแบ็คซ้าย มันดูทำได้ไม่ค่อยดี อันนี้คือสิ่งที่เทนฮากพยายามจะสื่อนะครับ ส่วนเลิฟ เขาเป็นคนที่ใช้สองเท้าได้ดีมากๆนะ และผมคิดว่าเขาอ่ะทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม ในส่วนของเกมรับ และรวมไปถึงการออกบอลเปลี่ยนจากรับเป็นรุก นั่นเป็นเหตุผลที่ทำไมเราอ่ะถึงชอบใช้งานแบบนี้กับพวกเขา ส่วนอันโตนี่นะครับ พูดถึงเรื่องของวิธีการสไตล์การเล่น เทนฮากตอบว่า ผมดูร็อบเบนน่ะเล่นมาเยอะแยะมากมาย ผู้คนวิจารณ์เขาว่าเขาอ่ะเล่นอยู่แบบเดียวเลย pattern เดิมๆ แต่นั่นน่ะคือการเล่นที่มีความเฉียบคม ไม่เคยมีใครสามารถหยุดยั้งเขาได้ เขาตัดเข้าในมาปั่นโค้งๆ แทบจะหายเกือบทุกลูกเลย วิธีการเล่นของเขาอันตรายมากๆ แน่นอนนะว่าอันโตนี่เนี่ยก็เป็นผู้เล่นในลักษณะแบบเดียวกับล็อบเบน แต่เราต้องย้ำว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคุณมีทางเลือกนะ ด้วยการไปขวาได้เออ นอกจากการตัดเข้าในมาปั่นด้วยซ้าย ไปได้สองทาง คุณจะมีความหลากหลายมากขึ้น คุณจะสร้างปัญหาให้กับคู่แข่งได้มากขึ้น เขารู้ดีว่าเมื่อเขาอ่ะเป็นตัวรุก เขาต้องจบสกอร์ ต้องสร้างสรรค์ผลงาน ในสีเสื้อแมนยูไนเต็ดเขายิงไปแล้วแปดประตูทุกรายการ แต่ถ้าเกิดนับรวมนะครับ ผลงานตอนอยู่อาแจกด้วยเท่ากับว่าอันโตนี่นะเปิดซีซั่นนี้มา ยิงไปสิบประตูสี่แอสซิสต์ แต่ถ้าเกิดนะเฉพาะแมนยูไนเต็ด แปดประตูสองแอสซิสต์ เมื่อคุณมีโอกาสทำประตูมันคือช่วงเสี้ยววินาทีที่คุณน่ะต้องตัดสินใจ และผมมองว่าเขาอ่ะ ก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งวันนี้คือตัวอย่างที่ดีมากๆเราได้เห็นไปแล้วนะ การตัดสินใจที่มันถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นการยิงหรือการจ่ายทั้งสองประตูในวันนี้เขาทำได้ดีมากๆ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเรื่องของพี่เทียรี่ซาบิเซอร์นะครับ ซาบิเซอร์มีปัญหาช่วงวอร์มอัพ เราเลยไม่อยากเสี่ยงนะเพราะว่า บรรดาตัวผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บของเราเนี่ย มันก็มีมากพออยู่แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็คือวันนี้นะครับมารอลุ้นกันว่าเขาอะอาการบาดเจ็บ มันจะหนักหรือว่าไม่หนักหวังว่าเขาจะไม่หนักมากนะเอริกเทนฮากกล่าว ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกระทืบปุ่มไลค์มารัวๆนะครับแล้วฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้องสามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะบ๊ายบายจุ๊บจบ